สวัสดีครับพี่น้อง นะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับบ้านไร่นายโกนะครับมื้อนี้ มื้อนี้เช้าวันที่สิบแปดนะครับมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เช้านี้ก็อยู่กับภารกิจนะครับ แต่ว่ามื้อนี้สิพิเศษแน่ตรงที่มาจกมันครับพี่น้องจกมัน นะครับนี่ครับ ก็ผมใช้วิธีการนะครับ รดน้ำจกนะครับพี่น้อง มันเป็นมันโอกินาวานะครับจกเอาก่อนครับเพราะว่า โอกาสที่สิเอาเถามัน ไปขยายต่อนะครับได้ครับ นี่ครับนี่โอกินาวานะครับ สีส้มนะครับ ปลูกในดินที่ค่อนข้างที่แน่นเป็นกรดนะครับก็ได้ หัวบ่ใหญ่หัวน้อยนะครับ หัวน้อยก็กินได้นะครับ ปลูกแล้วปล่อยหัวน้อยก็กินได้นะครับพี่น้อง ก่อนก่อนก่อนที่มันสิมีแมลงกับไอ้ขี้เหลาเข้ามาเขาต้องเอาไปกินก่อนคือพี่น้อง แป้วแอวนี่ครับผม นะครับบางทีเขาเห็ดหัวใหญ่นะครับ คนส่วนหลายก็มักหัวน้อยนะครับ มื้อนี้ก็เลยได้หัวน้อยสมใจเลยครับพี่น้อง นะครับ ช่างหัวมันนะครับ มันเป็นมันที่ปลูกต่อยอดกันหลายรุ่นนะครับหัวมันจะน้อยลงแล้วก็ผิวมันจะบ่ค่อยสวยนะครับ แต่ว่า ความเป็น ธัญพืชนะครับที่มี คุณค่านะครับก็อยู่ในตัวมันนะครับพี่น้อง ตัวมันนะครับตัวมันญี่ปุ่นนี่แหละครับ นี่ครับโอกินาวาสีส้มครับผม นะครับ หลวงสีส้มครับสีส้มค่อนข้างที่บ่ ใครเป็นแมลงเท่าไรครับบ่ใครเป็นแมงนะครับ แมงบ่ใครกินนะครับแต่สีม่วงของผม แมงกินนะครับสงสัยสีแมงสีหูว่ามีประโยชน์บ่ครับ มาเบิ่งสีม่วงกันครับพี่น้อง นี่ครับสีส้มครับ สีส้มก็ได้ขนาดนี้นะครับ เรามาดูสีม่วงกันนะครับว่าจะมีแมลงไหมครับนี่ โอกินาวา Sweet Pepper นะครับพี่น้อง Pepper Sweet Pepper Sweet นะครับ ยอดพันธุ์กับแบ่งปันอยู่ด้วยครับพี่น้องเด้อ นะครับยอดยอดพันธุ์กับแบ่งปันไปปลูกกันได้นะครับพี่น้อง นะครับเราแบ่งแบ่งกันได้นะครับ มีไม่มากแต่อยากแบ่งปันนะครับ นี่ครับอ่ะหาหัวมัน สีม่วงคือหายากมันเออนี่ครับได้แล้วครับพี่น้อง สีม่วงสีม่วงจะได้แล้วนะครับโอ้ยเวลาจะหมดแล้ว แต่ว่าสีส้มนี่จะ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 อร่อยกว่านะครับพี่น้องจะรู้สึกว่าจะแซ่บกว่า ปลูกในดินที่ค่อนข้างที่เป็นกรดแน่นะครับกรดจัดๆแล้วก็ดินที่เป็นดินเหนียวปนทราย หรือบ้านผมก็เอิ้นดินท่ามนะครับพี่น้องมันก็เลย ต้นบ่ค่อยใหญ่ครับพี่น้องหัวมันก็บ่ค่อยสวย ส่วนมากสิเป็นแมงนะครับเป็นแมงก็ปาดออกนะครับพี่น้องปาดออกแล้วก็กินตัวครับพี่น้อง ตัวไหนที่เป็นแมงมันจะมีขมหน่อยๆนะครับ เพราะว่าเฮา เฮ็ดแบบ ปลูกแล้วปล่อยครับพี่น้อง เฮาเชื่อเรื่องนี่ครับว้าว พอได้ยำอยู่ครับพี่น้อง เก็บกันนะครับเช้านี้ครับพี่น้องครับ เก็บแล้วเพื่อขยายต่อขยายต่อไปเรื่อยนะครับยอดนี่ยอด ยอดพันธุ์นี่ผมก็จะขยายต่อไปเรื่อย นะครับ นี่ครับเฮ็ดแบบ บ่ได้หวังร่ำหวังรวย นะครับพี่น้อง นะครับเช้านี้ก็พบกันแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ เพจหน้านะครับนะครับ กับไร่นายโกนะครับกสิกรรมธรรมชาติแบบบ้านๆนะครับผม